เสื้อเพลาคดนะฮะ แอบดูหน่อยว่าเขายัดไส้ในหรือเปล่า อืม มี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  มียัดไส้ในเหมือนกัน แหมแจ๋ว ยัดไส้ในแต่ว่ายัง <laughs> ยังคดนะทนไม่ไหวเขายัดไส้ในมายาวนะฮะยาวมาถึงนี่ ก็โอเคนะถ้ายัดไส้ในอย่างน้อยๆมันก็เพิ่มความแข็งได้นะครับนะฮะ มียัดไส้ในด้วย แต่ว่าก็ยังคดนะครับซึ่งขนาดว่ายัดไส้ในแล้วยังคด ดัดดิ่งดาม ของเขาก็มียัดไส้ในมาเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวจัดให้ใหม่วันนี้ ตอนนี้เราก็เอาเพลาของลูกค้าออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็ลองมา ดิ่งศูนย์ดูนะครับปรากฏว่า คดจัดเลยครับ สังเกตดูนะครับคดจัดเลย โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะดูข้างนี้บ้างนะครับ เสื้อเพลาคดมากนะครับอันนี้ถือว่าคดเยอะนะให้ดูครับสังเกตดูดีๆนะครับ คดเยอะจัดเลยอ่ะไม่เป็นไร เอ่อสำหรับเพลาที่คดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการดามแล้วก็ดัดให้เที่ยงตรงนะครับเพลาเขามีรอยร้าวตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะเขามีรอยน้ำมันออกเดี๋ยวเราจะลองเช็คดูอาจจะเป็นรอยออกมาจากตัวซีลตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าตัวหน้าแปลนตัวนี้หรือไม่ก็รูโปโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คนะครับนี่ก็คือการซ่อมเพลานะครับเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพลาคดเพลาแอ่นเพลางอนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยรับซ่อมได้นะครับ ถ้าเพลาคดอย่างเงี้ยนะครับใช้ไปเนี่ยเราจะ เห็นอาการกินยางเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากเพลาที่คดเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงแล้วนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวลำนี้เดี๋ยวเราซ่อมให้นะครับก็คือการดามใหม่แล้วก็ดัดให้เที่ยงตรงนะครับ ตอนนี้เราก็ดามเพลาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการดัดใหม่ ให้มีความเที่ยงตรงนะครับค่อนข้างเป๊ะที่สุดเช่นเคยครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ โอเคก็ถือว่าเป๊ะที่สุดแล้วครับนะฮะให้ดูเรื่องดามนิดนึงนะครับเราดามล่างดามบนเลยนะเส้นนี้นะครับหมุนไปนิดนึงโอเคนี่ก็คือดามล่างดามบนเลยเรียบร้อยทั้งสองข้างนะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับเพลา นะฮะลำนี้มาเพลาคดนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องคดจัดเลยแล้วก็ทำการดามให้แล้วก็ดัดให้เรียบร้อยอ่ะขอดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ ดูข้างนี้นิดนึงนะครับ นี่เราก็ดามให้เรียบร้อยเห็นไหมฮะ เพลาของลูกค้าเขามีการตัดต่อมาแล้วนะครับนะฮะช่วงนี้เขาตัดต่อน่าจะเป็นการยืดแขนออกนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเขายัดไส้ในไม่ถึงนะครับไม่ถึงตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าแถวนี้จะแอ่นง่ายคดง่ายนะครับเราก็ทำการดามให้ใหม่เลย โอเคอ่ะลองหมุนดูนิดนึง ดามให้สวยๆประมาณนี้ครับ ดามล่างดามบนฮะลำนี้พิเศษเลยครับ <laughs> ดามกันแบบจุกๆกันไปเลยนะครับนี่ฮะเอากันแบบให้สวยงามกันไปเลย นี่ฮะสวยงาม โอเคอ่ะลองหมุนดูนิดนึงนะครับนะฮะ ความเที่ยงตรงเป๊ะนะครับให้ดูครับทั้งสองข้าง ไม่มีกระดิกนะครับนิดเดียวไม่มีครับนะฮะเอาให้เป๊ะที่สุดครับ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมประกอบแล้วครับนะฮะลำนี้มี ดัดเรื่องโคดนะครับแล้วก็ดามบนดามล่างแบบนี้เลยนะครับ อ่าเพลาลอยถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดงอรั่วร้าวเนี่ยนะครับเราซ่อมให้ได้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะซ่อมเพลาลอยก็ติดต่อมาได้นะครับ จะคดขนาดไหน จะมีปัญหาอะไรแบบไหนอย่างไรก็มาคุยกันนะครับนี่ฮะดามสวยงาม แถมแถมแถม โอเค